มีบริการ รถลากครับ ตอนนี้กำลังนำรถขึ้น เทรลเลอร์เล็ก ขอบคุณโอลิสซิ่งมหาสารคามนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าท่านใดจะใช้บริการนะครับ ก็โทรสอบถามได้เลยคิวว่างไม่ว่างนะครับ 0817152374 นะครับ โอลิสซิ่งมหาสารคามนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่มารับ ตอนนี้อยู่แกดำนะครับ พอดี ไปไม่ไหวนะครับก็เลยต้องขึ้นหลังกันนะครับวันนี้ขอบคุณครับ